สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปี 2569 นะครับหมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะ ก่อนที่มาอัปเดตพลังงานในความรู้สึกของข้อความของคนรักเก่าหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลล์เดคอร์สหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยการมองถึงโอกาสการมองถึงจังหวะทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่เราวางแบบแผนตั้งแต่วันนี้จะส่งผลถึงอนาคตในวันข้างหน้าของคุณนะคุณเป็นคนที่วางแบบแผนเก่งคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรตลอดเวลาในตัวของคุณเองนะชาวธาตุน้ำเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินหรือตอนนี้กำลังโฟกัสในเรื่องการเงินเงินเก็บเงินก้อนของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ดีแห่งแมนมันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไม่ถึงมันมีความทรงจำเก่าๆความคิดเก่าๆความรู้สึกเก่าๆที่ยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณไม่ได้มีพลังงานไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ไม่สตองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาเพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจทำด้วยความเต็มที่ในสิ่งที่เราทำเต็มที่แล้วเราจะไม่เสียใจและเราจะไม่เสียดายกับสิ่งที่เราทำไปกับอดีตที่ผ่านมานะเพราะคุณทำดีที่สุดแล้วในอดีตที่ผ่านมาในวันที่ผ่านมามีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่มีพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจมีบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือตอนนี้เขากำลังพบเจอกับปัญหาความว้าวุ่นความกังวลใจในเรื่องที่เขาทำเองผิดเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Lover The Lover นี่คือพลังงานไพ่ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้เข้ามาพบเจอกันนะทุกคนมีทั้งบุญมีทั้งกรรมมีที่สัมพันธ์กันถึงต้องมาพบมารักมาทุกข์มาเศร้ามาพัดภาคมาเสียใจมาผิดหวังซึ่งกันและกันนะในตอนที่เราภาครักแห่งความรู้สึกมีคนที่กำลังเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงคุณหรือเขาเป็นฝ่ายที่ดึงคนอื่นเป็นมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้สำหรับบางท่านอาจเป็นการที่ไปจับได้ไปโป๊แตกในอดีตที่ผ่านมาที่คุณอาจเป็นฝ่ายที่ไปรับรู้ใน ความเป็นจริงมาแล้วว่าเขาเป็นยังไงเพราะคุณเคยเรียนรู้นิสัยคุณเคยเรียนรู้ใจคอคุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมของเขาคนนั้นมาหมดแล้วนะมีพลังงานไพ่ Eight of Cup Eight of Cup นี่คือพลังงานไพ่การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองในวันที่คุณรักตัวเองมากขึ้นในวันที่คุณเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นจะมีพลังงานไพ่การที่เราจะได้พบเจอสิ่งดีๆและวันดีๆวันใหม่อยู่ในวันข้างหน้าของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุมานะคนที่มีความตั้งใจคนที่มีความ active มันเหมือนคุณเป็นคนที่มีไฟในตัวของคุณเองอยู่แล้วนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราจะทำเพื่อตัวของเราเองบ้างกับคนที่ไม่ได้สนกับคนที่ไม่ได้แคร์กับคนที่เคยไว้ใจกับคนที่เคยให้ใจกันไปนะมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมจักรวาลส่งเรามาเรียนรู้จักรวาลส่งเรามาเริ่มต้นจักรวาลดวงดาวนับล้านดวงความรู้สึกนับล้านความรู้สึกแต่คุณกับเขาจะตามหากันจนเจอคนที่มีใจที่ผูกพันคนที่มีจิตที่ผูกมัดในวันที่คุณได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาใช้หัวใจแลกกับหัวใจซึ่งกันและกันคุณจะสัมผัสพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่เติมเต็มความรู้สึกที่อบอุ่นได้นะมีพลังงานไพ่ในจติชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานนะทุกคนมีทั้งกรรมและมีทั้งบุญที่เราจะต้องสร้างในเส้นทางเดินของเรานะคุณเป็นคนที่คิดวิเคราะห์คุณเป็นคนที่รู้ในโลกแห่งความเป็นจริงมีทั้งความดีความชั่วที่แยกจากกันไม่ได้แต่คุณเป็นคนที่คิดเป็นคุณเป็นคนที่ทำและทำอะไรแล้วไม่ผิดต่อคนอื่นหรือไม่ผิดต่อตัวของเราเองทำไปในเส้นทางเดินของเรานะมันเหมือนตอนเนี้ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังจัดระเบียบวางแบบแผนคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมในตัวของเราเองอยู่แล้วแต่การที่เราจะให้ใจกับใครหรือเราจะให้ความรู้สึกกับใครใครคนนั้นต้องเห็นในคำมั่นและคำสัญญาในความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยนะทางเลือกโอกาสต่างๆตอนนี้คุณจะเป็นคนที่กำหนดในทางเลือกและในโชคชะตาในตัวตนของคุณเองนะในตอนนี้มันเหมือนกับการเดินหน้าแล้วคุณจะไม่มองหันหลังมองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาทุกก้าวเดินทุกความมุ่งมั่นทุกความตั้งใจทุกความหวังกำลังที่จะเป็นจริงในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้มีพลังงานไพ่เซลติคอนนะครับพลังงานไพ่10ใบข้อความจากคนรักเก่านะมีคนที่กำลังเจ็บปวดและกำลังเสียใจมันเหมือนกับการที่เขาไปเรียนรู้ในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณหรือเขากำลังไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขา เพราะเขาอาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณในวันนั้นได้รับผลวิบากกรรมในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาทำอะไรแล้วเขาจะเป็นคนที่คอยหวาดระแวงในคำพูดในการกระทำของเขาความลับไม่มีในโลกใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยไม่มีใครที่รู้ก็รู้อยู่เต็มใจก็รู้อยู่เต็มอกนะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่การ move on นะในวันนี้อาจเป็นฝ่ายเราที่เริ่มที่จะเปิดความรู้สึกและกำลัง move on ออกมานะแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ของเราในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยทำเพื่อเขาเคยดูแลเขาเคยห่วงใยเขาแม้ตอนนี้เราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาตอนนี้เส้นทางเดินที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังโดดเดี่ยวกำลังอ้างว้างคุณกำลังได้พบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมีพลังงานไพ่สี่เหรียญการกลับมารักตัวเองหรือมีพลังงานไพ่ความมั่นคงหรือเป็นพลังงานไพ่การแอบหึงการแอบหวงในวันที่คุณถอยในวันที่คุณจากมีคนที่กำลังแอบหวงมีคนที่กำลังสับสนว่าเขา เลือกเส้นทางเดินผิดไปหรือเปล่าหรือเขาหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งในชั่วคราวในชั่วความรู้สึกนะทุกคนมีความรู้สึกทุกคนมีจิตใจมันเหมือนกับการที่ในวันนั้นเราอาจเป็นฝ่ายที่รักเขาแต่ในวันเนี้ยมีคนที่เพิ่งรู้ใจว่าเขายังผูกพันว่าเขาเคยผูกมัดกับคุณไว้มันเหมือนคู่ twin flame ที่เคยผูกจิตที่เคยผูกใจที่เคยผูกดวงร่วมกันมามันเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันตัดขาดกันได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในการเริ่มต้น Page of Cups คนที่อายุน้อยกว่ากันคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะมีไพ่ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์10ดาบเป็นพลังงานไพ่ความเจ็บปวด ตอนนี้เขากำลังเจ็บปวดมากนะในสิ่งที่เขาทำไปในสิ่งที่เขากำลังได้รับผลของการกระทำของเขาอยู่ตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษ และในตอนนี้เหมือนกับการที่เรากำลังเรียนรู้ในเรื่องราวใหม่ๆคุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้คุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่อย่างตลอดเวลาคุณมีทั้งพลังงานของไพ่ถ้วยคาถา และก็เหรียญแล้วก็ดาบนะมีอุปสรรคหรือปัญหาคุณจะก้าวผ่านเรื่องราวและอุปสรรคปัญหาของคุณไปได้คุณเป็นคนที่รักใครยากคุณเป็นคนที่ได้รักแล้วคุณพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะเกื้อกูลพร้อมที่จะเกื้อหนุนพร้อมที่จะดูแลกับคนที่รักกับคนที่ห่วงใยนะมีพลังงานไพ่7เหรียญ7เหรียญนี่คือพลังงานไพ่การเฝ้ารอการรอคอยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ยังรักและยังแคร์เขาอยู่ยังรอคอยและยังอยากให้เขากลับมาแก้ไขในผลของการกระทำในพฤติกรรมและการกระทำนะหนึ่งดาบคือการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังไม่ได้กลับมาแต่ในวันข้างหน้าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังได้พบเจอกับเขาแล้วกลับมาตอนที่เรายังรักกลับมาตอนที่เรายังแคร์อย่ากลับมาตอนที่เราเริ่มที่จะปล่อยและเราเริ่มที่จะหมดใจแล้วในความรู้สึกในตอนนี้คุณกำลังจะเป็นคนที่ตัดสินใจการเด็ดความเด็ดเดี่ยวของคุณความเข้มแข็งของคุณคุณเป็นคนที่ ตัดสินใจอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยใจที่เด็ดเดี่ยวของคุณนะครับไปพลังไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาดาวพฤหัสกำลังหมุนโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาอารมณ์และความรู้สึกใจคนเปลี่ยนได้ความรู้สึกคนเปลี่ยนได้คำมั่นคำสัญญาเปลี่ยนได้คนที่ไม่ได้รักษาคำสัญญาในวันนั้นอยากกลับมาชดเชยเวลาในวันนี้มีพลังงานไพ่การที่จะพบเจอกันในวันที่คุณได้มาพบเจอกันแล้วเนี่ยเขาอยากใช้เวลาร่วมกับคุณเขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกเล่าเรื่องทั้งความฝันเล่าเรื่องทั้งความหวังมันมีทั้งความฝันที่เราอยากจะเป็นเราอยากจะมีเราอยากจะได้เราอยากจะทำร่วมกันนะมันเหมือนมีพลังงานไพ่พระนี่คือการที่ตื่นรู้หรือการมีสติหรือคำขอพรหรือการอธิษฐานขอพรนะการอธิษฐานไม่ได้ได้ทั้งหมดนะครับมันมีแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนแต่ในตอนนี้มีคนที่กำลังเหมือนความรู้สึกเดียวกันกับคุณมันเหมือนมีพลังงานไพ่การกลับมาเริ่มต้นและการกลับมาเรียนรู้การที่ได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน ความรู้สึกเดียวกันใจเดียวกันกำลังกลับมาเป็นเหมือนดังวันแรกที่เราเคยพบเจอกันเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากบอกคุณว่าอดีตที่ผ่านไปเขากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตเขาอยากกลับมามีคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากจะมาทำเพื่อคุณในวันที่มีคุณแล้วเขาจะไม่จากไปไหนเขามีคุณในทุกลมหายใจในทุกวินาทีของเขาในตอนนี้สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขามุ่งมั่นคือเขากำลังพัฒนาตัวเองให้เท่าเทียมกับคุณนะครับอาคอพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับว่าในตัวตนของเขาในปัจจุบันนี้เป็นเช่นไรนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นมีพลังงานไพ่5เหรียญนะหรือตอนนี้เขากำลังมีปัญหาในเรื่องการเงินนะมันเหมือนเจอสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยช่วยเหลือคุณเคยเกื้อกูลคุณเคยดูแลในเรื่องการเงินเคย support ในเรื่องจิตใจเคยดูแลเสื้อผ้าหน้าผมกับเขาตอนนี้มีคนที่กำลังเหมือนอยากกลับมาขอโทษคุณในวันนี้นะการที่อยู่ร่วมกันตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาทำเพื่อคุณบ้างมีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands คือพลังงานไพ่ความห่างไกลคนที่ห่างไปคนที่ต่างกันโดยระยะทางในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าในวันที่อยู่ไกลกับเห็นสิ่งดีๆที่คุณเคยทิ้งให้เขาคุณคือภาพความทรงจำเก่าคุณคือสิ่งที่เขาขาดหายไปนะคุณคือคนที่คอยแก้ปัญหาคุณคือคนที่คอยปกป้องเขาในยามที่เขาทุกข์ในยามที่เขาเศร้าในยามที่เขาเสียใจมีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles นะ Nine of Pentacles นี่คือพลังงานไพ่การวางแบบแผนและพวกนี้มีความเสี่ยงเสมอทุกวันในอนาคตมีความเสี่ยงเหตุการณ์ที่เราคาดตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้าได้แต่เราพร้อมรับทุกสถานการณ์ในเส้นทางเดินของเรามีพลังงานให้8เหรียญ8เหรียญในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมุ่งมานะทำในหน้าที่ทำในการงานหรือการที่เขากำลังอยากจะมีเงินเก็บมากขึ้นก็ได้นะมีพลังงานไพ่ใน8ดาบนะครับความอึดอัดความไม่สบายใจ คนที่เคยทำผิดในตอนนั้นเขาปกปิดกับความรู้สึกที่แท้จริงของเขาใจของเขาเป็นของคุณความรู้สึกของเขาเป็นของคุณตอนนี้เขาช่างขมขื่นเหลือเกินนะมีพลังงานไพ่ในดีแห่ง The Hermit ชาวกันลัคนากันการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาไตร่ตรองเขากำลังคิดเขากำลังทบทวนมันเหมือนเขากำลังกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งเขาเห็นในความเป็นจริงและความเป็นไปแล้วว่าคุณคือแสงตะเกียงที่ส่องนำทางให้กับเขาได้มีแสงความรู้สึกนะในตอนนี้คนที่ไม่เคยมีความรู้สึกคนที่เคยมีอีโก้คนที่ไม่เคยยอมให้ลงให้กับคุณเขากลับไปเห็นในความรู้สึกแล้วในตอนนี้ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้ความรู้สึกเขาจะไม่เห็นในอารมณ์และความรู้สึกของคนที่รักของคนที่ห่วงใยมีพลังให้ความร้อนรนความร้อนใจมีคนที่ร้อนใจมีคนที่ร้อนรนมีคนที่กระวนกระวายใจทุกครั้งที่คิดถึงคุณนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รีบร้อนอยากกลับไปเคลียร์ใจกับคุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปก่อนที่วันเวลาจะเนิ่นนานไปนะมีพลังไพ่10ไม้เท้าการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับไปในความรักในความสัมพันธ์ไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้นะครับต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำผลมีต้นเหตุมีปลายเหตุและมีคำถามและมีคำตอบอยู่ในตัวตนของมันอยู่แล้วคุณเป็นคนที่คิดได้คุณเป็นคนที่รู้ในทุกๆอย่างคุณเป็นคนที่มีแบบแผนในตัวของคุณเองในตอนนี้เขาอยากกลับมามีแบบแผนกับคุณบ้างนะมีพลังงานให้เขาฝันถึงคุณในทุกค่ำคืนไม่รู้ว่าคุณยังฝันถึงเขาเหมือนกันหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วไม่เหลือแล้วแม้แต่คนที่เคยเคียงข้าง คนที่เคยเคียงคู่กับเขานะครับเป็นปัญหาให้ความเบื่อความไม่ได้ดังใจไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเราเสมอไปนะทุกคนมีเหตุผลทุกคนมีเหตุการณ์ทุกคนมีสิ่งที่หวังทุกคนมีสิ่งที่ตั้งใจตอนนี้เหตุการณ์ของเขากำลังสับสนกำลังวกวนกำลังรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไปมีพลังงานไพ่เพจเอาไปตะเกิลคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันหรือการเริ่มต้นครั้งใหม่ของเขาคนเก่ากลับมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่รู้ใจกับคุณนะครับ The Emperor นี่คือพลังงานไพ่ชาวเมษธาตุไฟเป็นพลังงานไพ่คนที่หนักแน่นคนที่เหมือนคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วคุณเป็นคนที่ดูแลด้วยหัวใจและความรู้สึกและหัวใจของคุณดวงนั้นเขาแพ้ใจคุณเขาแพ้ความรู้สึกของคุณเขาแพ้ทางคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้าเขาจะรอจนกว่าคุณจะเปิดโอกาสหรือเขาจะรอจนกว่าคุณจะให้อภัยกับเขามีพลังงานไพ่เดอะชาแมนเป็นพลังงานไพ่นักเล่นแร่แปรธาตุหรือในตอนเนี้ยคนที่กำลังรู้สึกถึงคุณอยู่คุณกำลังสัมผัสถึงความรู้สึกของเขาได้ในตอนนี้คุณเป็นคนที่มีเซนส์และคุณเป็นคนที่ยิ่งปฏิบัติคุณจะสามารถรับรู้พลังงานในสิ่งต่างๆได้นะพลังงานอยู่รอบตัวของเรามีสิ่งที่สัมผัสคือจิตของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน2เหรียญมีพลังงานไพ่ใน6ดาบนะ6ดาบคือการ move on วันเวลาที่เนิ่นนานวันเวลาที่ผ่านไปวันเวลาที่แปรผันวันเวลาที่แปรเปลี่ยนตอนนี้มีคนที่จะไม่เปลี่ยนไปจะไม่เปลี่ยนแปลงเขาจะอยู่เคียงข้างคุณเขาจะไปหาคุณเขาจะไปพบเจอคุณเขาจะนัดคุณไปเคลียร์ใจนะครับขอพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณนะครับว่าเขาอยากสื่อสารข้อความอะไรไปหาคุณนะมีพลังงานไพ่ The Hanged Man นะเขาเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้นะมันเหมือนเขายังมีเรื่องราวที่ค้างคาใจของเขามันเหมือนเรื่องราวที่เขาผิดในวันนั้นอยากกลับมาชดเชยในวันนี้นะมีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันเสาร์ได้หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมาแล้วมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าคุณคือคนที่สำคัญต่อใจของเขาในตอนนี้หรือเขาอยากฝ่ายที่อยากวนย้อนกลับมาเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักมีเรื่องราวต่างๆที่ให้เราได้เป็นเครื่องพิสูจน์ในความรักมากมายนะมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานพ่อไม้ไม่หรือในตอนนี้คุณกำลังนั่งคิดนั่งทบทวนหรือคุณกำลังถือหัวใจของเราไว้คนที่ไม่ได้รักเราเรากลับมาถือหัวใจของเราในวันที่เขารู้ใจเขาจะกลับมาขอหัวใจของเราและในวันนี้เราจะเป็นคนที่จะให้ใจกับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ ในการแอบสืบการแอบส่องมีคนที่ส่องคุณหนักมากมีคนที่อยากรู้เรื่องของคุณมีคนที่รู้เรื่องของคุณในทุกๆเรื่องในตอนนี้เขากำลังส่องคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่5เหรียญนะ5เหรียญนี้คือความเหน็บหนาวความอ้างว้างในวันที่ไม่มีคุณแล้วความโดดเดี่ยวความเหงากำลังไปหาเขานะคุณคือความสดใสคุณคือความร่าเริงคุณคือความอบอุ่นคุณคือคนที่ เขา ขาดหายไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Lover นะชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีพลังงานไพ่ใน The Emperor นะ The Emperor เนี่ยคือการที่เราคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนอาจเป็นฝ่ายเราที่ตามเขาก่อนเพราะเรารักเพราะเราแคร์เพราะเราห่วงใยแต่ตอนนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่ยังไม่ได้หมดรักแต่เราหมดแรงที่จะก้าวเดินตามเขาไปในวันนั้นแต่ตอนนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่อยากถามหัวใจกับของคุณนะว่ายังมีช่องว่างยังมีที่ว่างให้กับเขาได้เข้าไปในหัวใจของคุณบ้างไหมนะเขาจะเดินหน้าเขาจะ take action เขาจะติดต่อเขาจะง้อคุณนะ Knight of Wands นี่คือพลังงานไพ่ความรักของคนแดนไกลหรือคนที่ต่างกันโดยระยะทางต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะครับ และมีพลังงานไพ่ Queen of Wands นะครับด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณเป็นคนที่คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองอะไรแล้วคาดการณ์อะไรแล้วคุณเป็นคนที่คาดการณ์ได้อย่างแม่นยำในตัวของคุณเองนะมันเหมือนมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เป็นตัวตนเองสูงนะครับคุณเป็นคนที่มีความมุมานะความตั้งใจการฝ่าฟันของคุณถามว่าในใจของคุณยังมีความเจ็บปวดหรือเปล่ายังมีความเจ็บปวดแต่คุณไม่บอกเรื่องความเจ็บปวดให้กับใครได้รับรู้นะมันเหมือนเราเก็บไว้อยู่คนเดียวแต่เราเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่นะมีพลังงานไพ่ใน The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมี2ด้านเสมอมีทั้งพลังงานด้านบวกพลังงานด้านลบยิ่งคุณเสริมพลังงานด้านบวกเท่าไหร่เขาจะยิ่งเป็นฝ่ายที่เหมือน แอบหวงคุณอยู่ห่างๆนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่มีเขาคนนั้นอีกแล้วในเส้นทางเดินของคุณเขาอยากกลับไปมีคุณในเส้นทางเดินอีกครั้งหนึ่งความรักคือการพิสูจน์ซึ่งกันและกันห้ามไม่เท้าปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจนะครับหรือการที่กลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันจัดเม้นการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมาชดใช้และอยากกลับมาชดเชยในคำมั่นและคำสัญญาที่ขาดไปนะครับทุกคนในการที่สัญญาอะไรแล้วให้รักษาคำมั่นและรักษาคำสัญญาด้วยนะบางครั้งมีห้วงเวลาที่ลืมความทรงจำเก่าๆความทรงจำเดิมๆเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาในวันที่เราอยากจำกับลืมในวันที่เราอยากลืมกับจำความรู้สึกที่และความคิดเราจะกำหนดในความรู้สึกและในความคิดในตัวตนของเราเองนะครับทุกเหตุผลในตอนนี้เหตุผลที่เขาอยากกลับไปคือเขารักคุณและเขาแคร์คุณเขาจะดูแลคุณอยู่ใกล้ๆเขาจะดูแลคุณอยู่ตลอดเวลานะเขาให้คำมั่นและคำสัญญาเหมือนบุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่เกื้อกูลพบเจอคู่คนที่เกื้อหนุนเขาอาจจะฝ่ายที่สัญญาครั้งนี้เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงและเขาจะไม่เปลี่ยนไปนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ